อ้าวสวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ก็อยู่เจเกมเมอร์กันเช่นเคย วันนี้ผมจะมาเปิดกาชา50ดูสิจะได้ตัวอะไรครับ ใช้สูตรด้วย รอแป๊บหนึ่งครับ โหลดช้านิดหนึ่ง เลยใช้ครับผมดู ดูนะครับจะได้ตัวอะไร ช้ามาก เดี๋ยวผมตัดคลิปนะครับ ผมไม่ต้องตัดแล้ว เสร็จแล้ว ไปเลย ดูสิจะได้ตัวอะไร หนึ่งสอง สองแล้ว โอ้ย สาม สี่ ผมปิดเสียงนะครับ โอ้เย่ ได้มิคุนะครับเมื่อกี้ มิคุไม่ล่างอุลตราถ้าอุลตรายังโคตรได้ใช่เลย นี่ครับมิคุกับลูกะ อยากได้มิคุแล้วเหมือนกัน โอ้ หาเยอะนะเนี่ยของอ่ะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ